ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดในปฏิจจสมุปบาทเพื่อความเป็นโสดาบัน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงซึ่งญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดอย่างแก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อความนั้นจงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์เราจักกล่าวบัดนี้ ครั้นภิกขุทั้งหลายเหล่านั้นทูลรับสนองพระพุทธดำรัสนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดอย่างเป็นอย่างไรเล่า ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดอย่างนั้นคือ ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่าเมื่อชาติไม่มีชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อชาติไม่มีชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่อชาติไม่มีชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่าเมื่อภพไม่มีชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อภพไม่มีชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่อภพไม่มีชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่าเมื่ออุปาทานไม่มีภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่ออุปาทานไม่มีภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่ออุปาทานไม่มีภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่าเมื่อตัณหาไม่มีอุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อตัณหาไม่มีอุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่อตัณหาไม่มีอุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่าเมื่อเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่อเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่าเมื่อผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่อผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไป จางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่าเมื่อสลายตนะไม่มีผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อสลายตนะไม่มีผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่อสลายตนะไม่มีผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่าเมื่อนามรูปไม่มีสลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อนามรูปไม่มีสลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่อนามรูปไม่มีสลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่าเมื่อวิญญาณไม่มีนามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อวิญญาณไม่มีนามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อวิญญาณไม่มีนามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่าเมื่อสังขารทั้งหลายไม่มีวิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่อสังขารทั้งหลายไม่มีวิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่อสังขารทั้งหลายไม่มีวิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่าเมื่ออวิชชาไม่มีสังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่ออวิชชาไม่มีสังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเมื่ออวิชชาไม่มีสังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดอย่างดังนี้แล